ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะ แชร์ข่าว
สวัสดีค่ะทุกคน งานหนักสำหรับทัพนักตบสาววอลเลย์หญิงไทย พลาดท่าแพ้ให้กับทางด้านอียิปต์ไป สามต่อหนึ่ง ทำให้อีก สอง เกมที่เหลือเจองานยาก โอกาสเข้ารอบก็เริ่มที่จะริบหรี่เหลือเกิน โดยวันนี้จะต้องมาเจอยอดทีมอย่างประเทศเยอรมัน ดูจากรายชื่อในกลุ่ม เอ แล้วเยอรมัน และโครเอเชีย นี่ละที่แข็งสุด โดยวันนี้ไทย ยู สิบเก้า จะพบกับเยอรมัน ยู สิบเก้า ในค่ำคืนนี้เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยค่ะ สรุปตารางคะแนนด่วนๆ ตอนนี้ทีมชาติไทยของเรา หลังจากที่แพ้ให้กับทางด้านอียิปต์ร่วงลงมาอยู่ในอันดับสุดท้ายของตาราง กลุ่ม เอ มี สาม คะแนน ส่วนคู่แข่งทีมชาติเยอรมัน แพ้ให้กับทางด้านโครเอเชีย สามต่อสอง เซต ทำให้ตอนนี้เยอรมันอยู่อันดับที่สองของตาราง ถึงแม้ว่าโอกาสของเยอรมันที่จะเข้ารอบต่อไปค่อนข้างสดใส แต่เกมนี้ก็ไม่มีผ่อนแรง มาลุ้นกันว่าไทยจะมีทีเด็ดอะไรที่จะเอาชนะเยอรมันได้ ความพร้อมไทย ยู สิบเก้า เห็นถึงข้อแตกต่างในเกมไทยเจออียิปต์รูปแบบการเล่นก็กลับมาเป็นเหมือนนัดแรก ที่เจอกับเม็กซิโก โดยเริ่มเซตแรกออกสตาร์ทได้ดี แต่พอทางด้านอียิปต์จับทางได้เกมรุก เราสร้างความอันตรายใส่ทางด้านอียิปต์ไม่ได้เลย แต่เมื่อมาดูจากสถิติหลังเกมแล้ว คะแนนจากการบุกทำได้ดี เรื่องของการทำแต้มจากการเสิร์ฟ ก็ทำคะแนนไปได้ เก้า คะแนน คะแนนเกมรุกก็สูสีกับทางด้านอียิปต์ แต่เรื่องที่ต้องปรับปรุงก็คือเรื่องของการบล็อก ในวันนี้อียิปต์ตีแทบจะทุกครั้งที่ทะลุบล็อกของไทยเรา ซึ่งในเกมได้คะแนนจากการบล็อกเพียงแค่ หก แต้ม ส่วนอียิปต์ได้ไป ยี่สิบ คะแนนเกมรับเราวันนี้ยังต้องปรับปรุงรับบอลแรกเสียบ่อย จึงต้องมาเล่นบอลสอง จึงเข้าทางคู่แข่ง ความพร้อมเยอรมัน ยู สิบเก้า จัสตินวูฟ พาทีมชาติ เยอรมัน ยู สิบเก้า ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง โดยตอนนี้มีแต้ม เจ็ด คะแนน อยู่อันดับที่ สอง ของกลุ่ม เอ เกมล่าสุดก็แพ้เจ้าภาพอย่างโครเอเชีย สามต่อสอง เซต ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบห้าต่อสิบ เกมสนุกแลกกันมัน แต่ทางด้านโครเอเชียคมกว่าคะแนนจบเกม หนึ่งร้อยเจ็ดต่อหนึ่งร้อย คะแนนการบล็อก ก็ใกล้เคียงกันเหนียวทั้งคู่ เก้าต่อสิบ คะแนน แต่ทางด้านเยอรมันมีข้อผิดพลาดเยอะกว่า ดูแล้วบางจังหวะก็อาจจะช้าไปบ้าง สำหรับผู้เล่นท็อปสกอร์ น่าจับ อามอง ก็คือทางด้าน ลีน่าโกนเซอร์ ทำไป สิบสาม คะแนน และมาเรีย ทาบาซุก สิบเอ็ด คะแนน โดยสองคนนี้ คือตัวแบก ในตำแหน่งหัวเสาตบหนัก ตีฉลาดมีครบเครื่องรูปร่างสูงวันนี้ ไม่พลาดลงสนามเจอไทย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า วันนี้ ไทย ยู สิบเก้า พบเยอรมัน ยู สิบเก้า คืนวันที่ หก กรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สองนาฬิกาสิบห้านาที ที่เมืองอาซิเจก ประเทศโครเอเชีย ดูวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า สดวันนี้ ทางช่อง YouTube Volleyball World ชมฟรีนะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดลิงก์ชมถ่ายทอดสดไว้ใต้คลิป และในช่องคอมเมนต์นะคะ กดเข้าชมได้เลยค่ะ